สวัสดี เอฟ ซี ปกป้องน้อยกระบะซิ่งนะครับ วันนี้เราจะพามาทำแว่นนะครับ แว่นสวยๆเก๋ๆเลยครับ แบบนี้นะครับ อันนี้น้องปกป้องทำมาก่อนแล้วนะครับ มา จับมุมขวาล่าง ไปชนให้เท่ากับมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็ พับครึ่งนะครับ ให้ไอ้ตรงเนี้ยกับไอ้ตรงเนี้ยมาชนกันนะ
มุมลูก
แล้วก็รีดนะครับ แล้วเราก็กางออกครับ กางออกให้มันเป็น เอ สี่ เหมือนเดิม มันก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะครับ เป็นกากบาทเลยครับ ทีนี้ให้มันอยู่แบบนี้ก่อนนะครับ และทีนี้เราจะเห็นเส้นนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เส้นนี้นะ ไม่ใช่เส้นนี้นะครับ เส้น นี้นะครับ แล้วเราก็ พับ ให้มัน
ก็ใช้เป็นดีเลย
ให้มันเหมือนภูเขาสองลูกอะครับ แต่ทำให้เท่าๆกันหน่อย ต้องทำ ถ้าเกิดทำไม่เท่าๆ โอเคครับ ต่อไปก็เอาตรงนี้นะครับ ไปชนกับ ตรงนี้นะครับ
ภูเขา
แล้วก็ พับอย่างนี้ไปไปสามรอบนะครับ
นับด้วย
แล้วเราก็พับตรงนี้ มาตรงสามให้มันเป็น อย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ พับ ตรงเขาให้หัก หักตรงนี้มานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดไว้นะครับ นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
พอแล้วมั้ง
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
นับเพื่อให้มันเป็นอะไรบอก
สิบหก สิบเจ็ด
เอฟ ซี หน่อยดิ
สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ
<laughs>
โอเคนะครับ แล้วเราก็กางออกมา
อาใส่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยดิ
ใส่ไม่ได้
เออ
มัน เออ ได้แล้วครับ แต่มันจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมองแค่ได้แค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ
อ่า
สำหรับวันนี้ปกป้องน้อยกระบะซิ่งต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปเจอกัน อี พี ต่อไปนะ